สว่าน เจาะยืดลงไปพี่น้อง อ่า พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสร้างหน่อยสร้างแต่งมื้อนี้จะพาพี่น้องมา ดี ไอ วาย ตะแกรงพลาสติกพี่น้องใส่สามชิ้นลากะ ท่อ พี วี ซี พี่น้องท่อ พี วี ซี มันเฮาจะตัด แปดสิบเส้นสี่ท่อนละกะ ละกะห้าสิบเส้นอีกหกท่อนพี่น้องจะมา ดี ไอ วาย เฮ็ดที่ วางของพี่น้องสามสั้นเก๋ๆจากท่อ พี วี ซี ลากะตะแกรงพลาสติกมาลุยกันเลยพี่น้องพี่น้องก่อนอื่นเฮาเอา ท่อ พี วี ซี ขนาด ห้าสิบเส้น ไม่มายึดเป็นกากบาทจังซี่พี่น้องยึดเป็นกากบาทปึ๊บ ขันสกรูลงไปเลย
อ่ะ ยึดลงไปปุ๊บฮะ ยึด
มา ได้ทั้งหมดสามอันพี่น้องสามชุดเฮาก็จะมายึดใส่ท่อ พี วี ซี ที่เฮาเตรียมไว้พี่น้องมา
อ่า จะประมาณพลิกลงมาปุ๊บ อ่า
ฮะ
ปึ๊บชึบตอนนี้ ขามาร์กไว้ มาร์กไว้ อ่า อืม อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง งาน DIY ท่อ PVC ละกะตะแกรงพลาสติกพี่น้อง มาเฮ็ดที่วางของแบบเก๋ๆใส่งานในครัวเรือนพ่อบ้านแม่บ้านก็สามารถเฮ็ดเองได้พี่น้อง งาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะพี่น้องอ่ะนี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง แต่บ่แม่นวิธีการที่ดีที่สุด แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงพี่น้อง งาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆพี่น้องแจ๋วใส่งานได้จริงพี่น้องใส่งานได้จริง